ครับเราไปวันศุกร์กันครับ คุณที่เกิดในวันศุกร์ได้อิทธิพลของไพ่สิบเหรียญโอ้โห ใครไม่รวยไม่รู้วันศุกร์มีเงินนะฮะวันศุกร์มีเกณฑ์ได้การเงินที่ดีจากทั้งบริวารทั้งจากผู้บังคับบัญชา
โอ้โห
แล้วก็จากธุรกิจการงานนะฮะงานที่เกี่ยวกับการขายการตลาดการติดต่อสื่อสาร โดดเด่นเป็นพิเศษ เจ้าชายเหรียญผู้ชายขาวรูปร่างสันทัดโปร่งนำโชคที่ดีมาให้ ในเรื่องของการงานการเงิน ทั้งเป็นผู้บังคับบัญชา ทั้งเป็นเพื่อนร่วมงาน ทั้งเป็นบริวารหรือทีมงานรวมไปถึงคู่ค้าได้หมด แล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะครับจะเป็นผู้หญิงผิวขาวเหลืองเจ้าเนื้อหน่อย รูปร่างสันทัดนะฮะแต่ไม่อ้วนจะนำโชคที่ดีมาให้สิบเหรียญกับสองคทาบอกว่าจะมีเกณฑ์ได้การเงินที่ดี แล้วยังมีลาภลอยฟลุกๆด้วยนะฮะกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัว และธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มเด่นเป็นพิเศษนะถ้ามีโอกาสสวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จบ